ข้าวงามจนล่มแอดแลด
อยู่ในยิ้มไปๆแล้วบ่ปากว่าตีเงินใส่กันแน่ก็บ่
เออมีหอดปลาเกี่ยวข้าวจับปลา คือบ่จับมาหลายๆ
สู้สู้
จู้จู้
สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ สรรหามาฝากมื้อนี้ มาเล่นทุ่งนานะคะพาพี่น้องมาเบิ่งทุ่งนา บรรยากาศหน้าเกี่ยวข้าวของทุ่งนาอีสาน ชาวนาอีสานหน้าเก็บเกี่ยวนะคะ นาแม่พัดมื้อนี้เราเกี่ยวข้าวตำหูกระตำแล้วแล้ว เราเกี่ยวข้าวก็เลยนำเรามาเก็บภาพบรรยากาศการเกี่ยวข้าวด้วยคนด้วยมือสู่พี่น้องเบิ่ง
มาเบิ่งเพิ่นเกี่ยวข้าวพี่น้องลงแขก
โอ้ยเนาะคุณพระรักษาอยู่ ไปยากจังเนาะ
น้าแม่พัดเราตำหูแล้วแล้วเรามาเกี่ยวข้าว เกี่ยวยากบ่ปานไร
ก็บ่ยากดอกล่ะ มันลงไปนำกันอยู่
โซดูโซดูหันหน้ามาพี่อย่าหันดากมา
เอาอีกล่ะเอามาซ้อนอย่างนี้พุ่นเอาไปซ้อนพุ่นเอาพอ
บ่
อันนี้สิแม่
เข้ามากดีเนาะ
อืมขอบคุณมาก
บอกว่าอย่าหันดากมาเว้ย
เอาอีกล่ะเฮ็ดจังได๋ก็ได้มาหันดากอื้อ
ข้าวงามจนล่มแอดแลด ล่มเบิดทุ่งเบิดท่า
ปวดเอวแล้วเขาล้มแหม
แขกลายคักมื้อนี้
มื้อนี้เราหยุดพักเบิ่ง
โอ้ยปวดเอวละ
ผ้าไหมซิ่นไหมพี่น้อง
ไปรับจ้างน้ำหมูไปเอาหน้าอ้อยเอ้ย
พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ
ปวดเอวล่ะเอออันหลาสั่น
หน้าเกี่ยวข้าวของ อีสานเรานะคะ ของภาคอีสาน
มันเฮ็ดให้เพิ่นบ่ได้เต็มที่หรอก
เพิ่นเกี่ยวข้าว ด้วยมือนะคะ ด้วยคนด้วยมือ ด้วยเคียว
ไม่ก็มีดอก เก็บไว้ งามคัก สาวเกี่ยวข้าวโซนาดู
<laughs> ว่ากันว่าได้เด้อเนี่ย อย่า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  อย่าอย่าลือฟื้น
เก่งหลาย
นะ
เก่งคักเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเป็นเบิด
กำลังไล่สดอยู่เนี่ย
ถุงก็ใส่
ใช้ปลาค่อน
เกี่ยวเขามีป่าว่าซั่น
สลิด
อ่าปลาสลิด
เพราะว่าอยู่ในยิ้มไปๆแล้วบ่ป่าบ่ถึงเงินไปกันได้กับ
เออมีหอดปลาเกี่ยวเข่าจับปลา คือบ่จับมาหลายๆ
มันผู้ใดนะปลาเพียง แต่เพิ่นว่าเพิ่นสิว่ามาหาเจียวมาหาเจียวป่ามาหาป่า
ควายมึงลุยคักสิควาย
สายลุยเนาะ
อืมควายนั่นนั่น
เนาะ
คือบ่ให้บักตาดำมาลุย
เป็นเก้าเป็นเก้า
หมาอยู่เด้อล่ะ
ใช่ล่ะ
มันดูฝุ่น
ให้ถ่ายรูปในเด้อ พี่ยอน สู้สู้
มาตรการโควิดแก้วน้ำคนละใบ
เออ
ใช้แก้วน้ำ
บ่ บ่ให้กินข้าวน้ำกันเตี่ย
เบอ
ห่อมากินไผ่กินบันบ่
ร์ ฮะ
พอมากินไปกินมัน
จ้า
โควิด
แก้วน้ำคนละใบ ส่วนคนละคัน
ว่าแม่สิมาเกี่ยวข้าวแม่
เอามาถ่ายรูปเจ้าคือไปถ่าย หลายหลาย หาจากคนนี่ หาหลายแท้ สี่สิบกว่า คือว่าหกสิบพุ่นสัน บ่พอมาบ่เบิด พนักงานเกี่ยวข้าวเยอะเลย เจ้าภาพ เจ้าภาพสู้ๆเนี่ย สู้ๆเนี่ย เช้าตำหูกแล้วก็มาเกี่ยวข้าว ปิดหน้าปิดตา เว้นระยะห่าง เกี่ยวข้าวอยู่โควิด หมากเขาดีดี เขางามงามจนลุ่ม
ขึ้นอัน
โอเคโอเคสู้ๆมาเด้อพี่น้อง ลงแขกเกี่ยวข้าว ยุคโควิด
เกี่ยวข้าวกับใส่ผ้าปิดจมูก
เว้นระยะห่าง
ขนาดเกี่ยวข้าวใส่หน้ากากอนามัย
เกี่ยวดีบ่ มันบ่ดา
ข้าวเป็นงามเกี่ยวดี
เอาเคียงเคียงพญากองเคียงมือถ่ายรูป <laughs>
สู้สู้
สู้สู้ สู้ไหม ยายของพันสู้ดู
มีใส่บ้านเกี่ยวข้าวเอาแห้งกัน
เออ
จองคิวกันไว้แล้วคิวนี่แล้วก็ไปคิวใหม่
อ๋อ เอิ้นว่าลงแขก
มาลงแขกช่วยกัน
วางไว้เป็นฟอนฟอน ปูสาดกินข้าวเตี้ย ใกล้สิได้เวลากินข้าวแล้ว
สถานที่ค่ะ
เตรียมสถานที่ ศาสตร์สมัยใหม่ ใส่เป็นร้านข้าวก็ได้ใส่ปูสาดก็ได้แผ่นสาดก็ได้ โอ้พนักงานปูสาดคือหลายเท่
ยำฟอนเขาอีกต่างหาก เออ สาม นั่งกันเบิดบด
หน้าริมห้วย ลมพัดน้ำเย็นสวยๆ มาเบิ่งแผนกเสบียง
เอาเนื้อใส่มาดู
แกงหวาย แกงนี่ยายดอน
แกง
แกงอะไร
ใส่ฟัก
แกงไก่ใส่ฟัก
แกง
แกงไก่ใส่ฟักหอมห่วยห่วย
มันมีแนวกินกับ แก้ว
ไก่เก้าตัวบัดนี้ <laughs> ได้ได้เวลาแล้ว
ดอกเอามาสิ
ทำการตำ
มีดเจ้าไม่ได้เอามาสิครับ
ส้มตำอาหารประจำชาติขาดไปได้ ขอขออนุญาตเอาหน้าสวยๆออกนะคะ สู้ๆไหมแม่ครัว
ฉันจะตำส้มแล้ว
กูดองฮักสิพอบ่
อย่างนี้แหละ
กับปูดองเฮ็ดเองเตะ
อยากได้
ปูดอง ป้ามีหอดหอย
ก็บักกอกมาอันนี้บักหอยนะคะ
หัวหอยหัวหอย
เนี่ยคือตำส้มค่ะ
ผู้ใดไปเอาให้นี่
นี่ค่ะ
อยู่ห้วยข้างเฮานี่เตี่ย
อันนี้ละหอยอ่ะ
เนี่ย
เอามาจะทำ
เตี่ย
กินเยอะสองแค่ผัดลวกมาแล้วอันนี้
หอยหอยหอย
แค่ผัดบอกใส่ตำบักหุ่งค่ะ
อืม เอาละ
อันนี้คือครกนะคะ
ครก เมื่อสิมากเลยครก
ล้างให้หน่อยจ้า
ครกไง
อันนี้คือสากนะคะ
เอาเจ้าผัดหมี่ไป
เรียบร้อยแล้ว
เอาน้ำมันที่อยู่
ตามตาม
น้ำมันข่อยเนาะ พอก็เอามากัน
อ่า
บอกกัน
เอาแซ่บๆ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
วางสันบ่
ผู้ใดเป็นคนดัง
กูนี่แหละเป็นคนดัง
หน้าแม่ค้านะคะ
เออดังไฟไป
หน้าแม่ค้า
ดังไฟว่าติดดิไม่ติดอยู่
จวก
เยอะอะไรที่ยังไม่ใส่
ครบแล้วนะ น้ำปลาก็บ่ต้องดอกมั้ง
เอามาให้ทำออกมาก่อน ทำออก อันไม่ใช่เบาๆนะ
อืม อืม หอมหอมหอมขึ้นมาแล้ว กินมาก่อนแล้ว คือตำหน่อยครับคือว่าใส่เต็มครก
โอ้มันหลายเกินไป ปริมาณมันอันนี้ใส่
ใส่หอยด้วย
เฮ็ดหยังให้เพิ่นเห็นหน่อยๆเพิ่นก็อยากนำเพิ่นตัว
ดอกมาค่ะซิมให้ดูดอก
ใหญ่ใหญ่
ซิมให้หน่อยสิ
บ่หอยจังนึง
จริงไหมอ่ะ
พอดีแล้ว
อือหือพอดีแล้วแซ่บ
เทบ่
ยกโป้ดู
มันอุ่นแล้วก็ยกลงโหลดออก เป็นอีกหนึ่งดูสีสัน
จวด จวดจัดขนาด จวดบ่อ้อ อืมแซ่บไหม
เบิ่งหน้าตาคนต่ำดูสิ
บอกเราชอบ เฮ็ดงานไหน ร่างกาย
อืม
เปิดร้านขายตำบักหุ่งหมดสิ
เดี๋ยว
อืม อาชีพ
วางสั่นบ่
พอมีคำเบ้าบอกให้เซาเฮ็ดงานเตะ เปิดร้านตำ
ลาออกจาก หม่องเฮ็ดงานมาขายตำส้มโลดติ
อืม แซ่บอีกแล้ว
งานเองนี่
คนเฝ้า เฝ้าเถียงนามีฮอดเต็นท์นอน ฝั่งนั้นก็สิมีสระพร้อม สระน้ำ อู้ มีสะพาน ฮู้ฮู้ฮู้
ไปบ้านซื้อๆพนา เอามาตากแล้วก็ไปเฝ้า
เป็นตาหักบ่นี่สะพานนี่ อืม เย็นสบาย เย็นดีมากเลย
เนาะ
เอาเอาซิม
ซิมอะไร
ซิมเบิงมันแซ่บบ่ตัว
อู้หอม อืม
ผ่าน
ยกโป้ยกก้อย ทานบ่จักโป้ดู
ผ่าน
ยกโป้คือยกกลาง
สองโป้โอเคโอ้ยแม่ค่ะ
ให้เบอร์อีกโป้โป้
เช้าเฮ็ดงานซะ ออกมาตำส้มขาย
ว่าซั่นบ่
น้องอ้อว่า
พี่ถิ่นเราเศร้าได้ขายของแล้วบอก
ตำส้มได้เดือนละหมื่นคือเฮ็ดงานใครตัว เฮ็ดงานยังได้เดือนละหมื่นอยู่เด้
ค่าได้เด้ ขยายธุรกิจสิ
อีพลอยขายลูกชิ้น
เออตัว พลอย แมงสิออกมาขายตำหุ่งขายลูกชิ้นเด้อ
มึงมึงเป็นคนซื้อกันบ่
เออเออ
เออ
ยำกันยำทั้งกใกล้กันได้ แต่คนใจดีดี
เก็บภาพบรรยากาศฤดูกาลเก็บเกี่ยวนะคะ เก็บเกี่ยวเสร็จก็มากินข้าวกินน้ำร่วมกัน เป็นวิถีชาวบ้าน วิถีบ้านๆ วิถีชาวนานะคะ ของภาคอีสานเรานำมาให้พี่ให้น้องเบิง เป็นการเกี่ยวข้าวด้วยมือด้วยคน ด้วยเคี้ยวอยู่ในนะคะ ทำงานเสร็จก็กิน ข้าวกินน้ำร่วมกัน กินข้าวน้ำซ้ำปลาร่วมกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก่อนจากกันกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องสรรหามาฝากจากชีวิตบ้านๆนำแน่เด้อจ้ะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
ตาแตกเลยนะ